ดูดิ แทบไม่ขยับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน Escape from Tarkov และตอนนี้ผมจะมาเสนอปืนที่ทุก Wipe จะเป็น meta เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Wipe ที่แล้วหรือว่า Wipe ปัจจุบันนะฮะ ปืน เอ็ม โฟร์ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ เอ่อ อันดับต้นๆเลยลองไปก็น่าจะเป็น A เอ่อ เอช เค ผมแต่งไว้อยู่ เอช เค กระบอกหนึ่ง แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาอธิบายเกี่ยวกับปืน เอช เค นะฮะ วันนี้ผมจะมาอธิบายเอ่อ meta ต่างๆที่คนชอบใช้กัน คือถ้าให้ผมพูดเนี่ย เอ็ม โฟร์ อ่ะ คือปืนที่แต่งเต็มอ่ะ จะมีแรงดีดปืนที่น้อยที่สุด โดยผมจะมีแบ่งให้แบบ สาม ประเภทเลย คือตอนเริ่มต้น Standard อันนี้คือคนที่มี budget พอซื้อได้ประมาณ เอ่อ สองแสน ถึง สามแสนห้า โลโบนะ อันนี้เป็น meta ที่สตรีมเมอร์หรือว่าคนที่มีเงินหนาแล้วใช้กัน มันอยู่ในราคาที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดแสนห้า ถึง แปดแสน อ่ะ มาในด้านของ Standard เอ็ม โฟร์ ก่อน ตอนเนี้ยปืนเริ่มต้นเนี่ยมีค่า recoil ที่เยอะมาก เก้าสิบ เก้าสิบ นี่คือดีด ชนิดที่ว่าดีดเลยอ่ะ นะ เดี๋ยวลองใช้ดู เห็นไหม ส่ง standard มาเลย ไม่แต่งไม่เติมอะไรทั้งนั้น ถ้าถ้ามีเรื่องการอ่า skill เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะมี มันจะมีระบุอยู่ว่าเรามี skill การดึงปืนเลเวลเท่าไหร่ อย่าอย่าดูที่ปืนอย่างเดียวฮะ ถ้าปืนที่มี stack เยอะก็ดี แต่ถ้าค่า recoil control เราเยอะด้วยก็จะดีขึ้นไปอีก ยังไม่รวมถึง skill อ่าปืนเฉพาะด้วยอย่าง Assault Rifle ถ้าเรายิ่งมีเลเวลเยอะเราจะยิ่งคุมปืนได้ดีขึ้น ค่า Reduct Weapon Recoil อีก สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคมา มาเริ่มที่ปืน standard ก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ดึงเมาส์นะ อันนี้ผมไม่ได้ดึงเมาส์เลยนะ ปืนจะโดนอยู่ช่วงแรก แบบนัด สองสามนัดแรกจะไปอยู่ที่นู่นเนี่ย ช่วงต้นคอหรือหัว นี่ขนาดผมวางไว้ตรงกลางนะ ยัง ยังทิ่มลงไปข้างล่างเลย ปืนแบบปืนดีดมาก เพราะว่ามันไม่มีแต่งอะไรเลย และใช่ ถ้าให้คำนึงดีๆอ่ะ เราอย่าดูแค่ เอ่อ vertical recoil เพราะมันคือแรงดีดปืนหลังจากที่เราเรายิงไปแล้ว แต่ horizontal recoil คือช่วงเปิดนัดแรก ช่วงต้นนัดแรกจะจะดีดเท่าไหร่ จะขึ้นอยู่กับราคาตรงนี้นะ อ่ะ อ่ะทีนี้ อันนี้อยู่ในราคาแค่อ่าถ้าซื้อกับ Peacekeeper Peacekeeper จะขายให้คุณในราคาแค่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ แพงนะ ถ้าซื้อในเอ่อ Flea Market จะมีราคาแค่ประมาณ สี่หมื่น แต่แต่คุณต้องเลเวล ยี่สิบ ก่อน ถึงจะเปิดตลาดได้ นะไม่งงนะอ่าตลาดตลาดเนี้ยคือตลาดอ่าตลาดกลางที่คนมาซื้อกัน ถ้าคนที่ยังเวลยี่สิบไม่ถึงอ่าคนยังไม่ถึงเวลยี่สิบก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมผมเปิดตลาดเหมือนคนอื่นไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณยังไม่เวลยี่สิบนะจ๊ะ อุ้ย ราคาไปหกหมื่นแล้ว ถือว่าขึ้น อ่ะ ตัดภาพมา ปืนกระบอกที่สองแบบมีเงินระดับหนึ่งนะ แบบไม่เสียดายนะ คนส่วนใหญ่คือแต่งปืนแล้วเก็บไว้ไง เข้าใจใช่ไหมมันก็จะแบบว่า เอ้ย ไม่กล้าเอาไปใช้เลยว่ะ เอาไปใช้กูจะแตกไปเนี่ย อย่าไปกลัวฮะ แตกก็แค่ประกอบใหม่ อ่ะ คนที่มีเงินเยอะก็จะไม่ก็จะพูดคำนี้ได้แหละ <laughs> เขาไม่ค่อยจะเสียดายเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้มีราคาประมาณ สองแสนห้าถึงสามแสน เป็นปืน เอ็ม โฟร์ ที่แต่งยกระดับมา อีกขั้นหนึ่ง ถือว่านิ่งเลย เพราะว่าหลังจาก recoil เก้าสิบ ของ standard ตอนเนี้ย มาดูปืนตัวเนี้ย ค่า recoil แค่ สี่สิบ และกระสุนกระสุนตัวเปิดอะ muzzle horizontal recoil เนี่ย หนึ่งร้อยเก้า บอกเลยว่านิ่งและเงียบ บวกกับค่า accuracy ที่เวลาเล็งจะมือไม่สั่น เพิ่มมาอีก นะจ๊ะ บอกเลยว่าปืนนิ่งมากอ๋อใช่ ผมจะบอกว่า grip จับมีผลต่อการยิงปืนด้วยนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแยกอีกทีหนึ่งมาในด้านของ เอ็ม โฟร์ แบบ budget เห็นไหมนิ่งเงียบเฉียบครับ อยู่กลางอกอย่างเดียวเลย เห็นไหมกระสุน กระสุนตอนเปิดหัวแค่ร้อยเก้ามันเลยไม่ดีดมาก อุ้ย ดีดกลับด้วยครับ อันนี้คนส่วนใหญ่ก็ใช้กันบ่อยนะ พอไประดับกลางก็จะเริ่มยกขึ้น อันนี้ผมไม่ได้บังคับเมาส์นะเราลองมาระยะสุดท้ายคือระยะร้อยเมตรปั๊บไงอยู่แถวบริเวณอกถ้าเล็งดีๆ คือมันจะไม่เด้งขึ้นหัวเลย ถ้าคุณคุมปืนนะ ดีเป็นปืนอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำ แล้วถ้าด้วยกระสุน กระสุนก็มีผล ใช่ อย่าอธิบายกระสุนเดี๋ยวก็แตกเรื่องกระสุนออกไปอีกทีหนึ่งอ่ะ แต่ผมมาอธิบายเรื่อง เอ เค ในการประกอบอยู่ มา กระบอกสุดท้าย meta และนิ่งมากๆ นี่จะเป็น meta ที่คนจะใช้ไปในอีกหลายๆไวฟ์และจะไม่มีวันเปลี่ยนถ้าไม่มีอุปกรณ์ปืนที่ดีกว่าเข้ามาทดแทน นี่ นี่คือ นวัตกรรมปืนที่ดี ดีที่สุด และราคาแพงที่สุด ซึ่งถ้าตกทีมีร้อง ผมบอกเลย บอกนะจุดจุดนี้เลยว่าแตกทีคือแบบร้องไห้ นี่ เอ่อ ผมต้องแบบกดเคลียร์ กดเคลียร์ภาพออกไหม ผมรู้สึกว่ามันลายตา ไม่หรอก อ่ะ นี่ ถามว่าแพงที่อะไร หลักๆเลยคือ กระสุน ซึ่งกระสุนมันนับเป็นราคาอยู่ในปืนอยู่แล้ว ที่เก็บเสียง พันท้าย พันท้ายที่คุณต้องใช้มันจะมีอยู่สองอัน คือ Advanced Tube กับ Advanced Tube อีกอันนึงที่เป็นสีแดง ผมแนะนำว่าให้ใช้สีแดงเพราะมันถูกกว่าประมาณ หนึ่งหมื่น รูเบิล ราคาแสนหนึ่งนะ <laughs> แค่ แค่อันเนี้ยแสนหนึ่ง ผมถึงได้บอกว่าทั้งปืนเนี้ยเจ็ดแสนห้า ตอนนี้เผลอๆแปดแสนแล้วมั้ง ถ้าให้พูดอะแบบราคา อ่ะ ผมจะสาธิตเลย โอเค มาในด้านของอธิบายเรื่องปืนก่อน Recoil ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า คือไม่มีปืนไหนแล้ว นอกจาก เอส เอ็ม จี ประเภท เอส เอ็ม จี คือปืนกลเบาที่มันเป็นปืนที่ไม่หนักอยู่แล้วอะ แต่นี่คือ Assault Rifle ที่สามารถ ยกระดับให้ ปืนดีดเบากว่า เอส เอ็ม จี ได้ บอกเลยว่าดุ และแพง มากๆ เนี่ยผมจะลองสามระยะเป้าไปนะ ดูดิ แทบไม่ขยับ เนี่ย ยิงยังไงก็ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย ระยะยาวแปดเมตร เห็นไหมเดี๋ยวผมลองใช้คูณยิง ไม่ใช่ปัญหา แทบจะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องระยะทางเลย คุณเจอไกลแค่ไหนคุณแค่ เหนี่ยวไกล เราผมจะลองแบบกลายเป็นจากคูณสี่เป็นคูณแปดแล้วผมลองสเปรย์จากระยะนั้นนะ แบบศัตรูเดินมานะ ปั๊บ ผมไม่ได้ดึงเมาส์เลยนะ ใครเห็นก็ว่าตาย <laughs> เป็นปืนที่ดุมาก และจะดุและจะดุอย่างนี้ไปอีกนานเลย ถ้าผู้พัฒนาไม่คิดจะปรับอะไร อ่ะ เอางี้ดีกว่า ผมจะลอง ผมจะประกอบให้ดูเลย ผมเซฟไว้อยู่ ผมจะให้ดูว่าราคาปัจจุบันตอนของปืนเนี่ยราคาเท่าไหร่ ผมเซฟเอาไว้ ปั๊บ เปิดไฟล์ อ่าถ้าสำหรับคนที่เซฟปืนไว้มันจะอยู่ด้านบนซ้ายนะครับ สามารถเปิดดูได้ อ่าโค เอ็ม โฟร์ เอ หนึ่ง นะผมแต่งไว้เยอะมาก Low Recoil อันนี้ผมตั้งชื่อไว้นะ ปั๊บ อ่ะ เดิมทีผมไม่ได้ไอ้นี่ไว้ ปั๊บ อันนี้ผมใช้อันนี้ ปั๊บ scope ไม่ต้อง scope ไม่มีผลอยู่แล้ว แต่ว่าราคา ราคาก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ถ้าผมกด assemble มันจะพาเราไปที่ Flea Market และจำแนกราคาให้ดูว่าทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่ อ่ะ ผมปรับเป็น global ให้ดูว่าราคาทั้งด้นเนี่ยเท่าไหร่ เอ้า ไม่มีขายเหรอ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เออ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าแสนสี่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่ามีส่วนมีส่วนอย่างหนึ่งที่ผมมีอยู่ในคลังเก็บของมาเลยราคาลดลง อ่ะ ก็ว่าตามไป แต่ว่าแค่แต่ว่าแค่ส่วนแค่นั้นก็ห้าแสนแล้วนะ ห้าแสนสี่ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่มีเงินเยอะ ผมไม่เยอะ สามล้านหก เอาจริงจะซื้อสักครั้งหนึ่งผมยังคิดแล้วคิดอีกเลย แต่คือแบบถ้าไปลุยแบบด่านที่มันต้องใช้ประสิทธิภาพในการยิงสูงอะ เอ็ม โฟร์ อ่า เมตาตัวเนี้ยถือว่าดีที่สุด และสามารถสู้กับใครก็ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทางด้วย สามารถยิงตายได้หมด ถ้าไม่โดนเขายิงก่อนอะนะ อ่ะ ก็เป็นไง มาอธิบายเรื่องปืนวันนี้ ก็คลิปแรกของผมเลย ในการแบบการทำ YouTube ลง อธิบายเกี่ยวกับปืน พอดูของต่างชาติมา ผมเห็นต่างชาติแต่งอ่ะ ต่ำสุดที่ต่างชาติทำได้คือ สามสิบสอง แล้วผมก็เลยลองไปโมดูลเองดูว่า เออ มันอาจจะได้ต่ำกว่านี้ไหม อ่ะ ก็เป็นว่าทำได้ และผมแนะนำ